Lakoi Dota 2 สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยก็มาพบกับฮีโร่ carry ตัวหนึ่งที่เอาจริงถ้าไม่เห็นจากคอมเมนต์ในคลิปก่อนๆเนี่ยผมลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่ามีนะครับ เพราะว่าใน pro match เนี่ยก็ไม่ค่อยออกมาเลย ในผับเกมก็มีคนเล่นน้อยมาก ก็คือ Sven นั่นเองนะครับ คือโดน carry ตัวอื่นเนี่ยเฉิดฉายกลบไปหมดเลยนะ ซึ่งเกมนี้ครับเราก็ได้ผู้เล่นที่เหมาะสมมาพอดีเลย ก็คือ EG Arteezy นั่นเองนะครับ คนนี้เนี่ยก็หายไปจากช่องเราสักพักแล้วนะ สมัยก่อนเนี่ย Arteezy เนี่ยดังมาก stream ทีคนดูเป็นหมื่น แต่หลังจากยุคท็อปสันก็ทำให้ Arteezy เนี่ย drop ลงไปนั่นเองนะครับ ใครที่อยู่ทันยุคนั้นเนี่ยก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ มีใครเป็นแฟนคลับ Arteezy ไหมคอมเมนต์มาแสดงตัวได้เลยนะครับในส่วนของคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้เรามาดูให้หายคิดถึงกันดีกว่าว่า Sven เนี่ย patch นี้เนี่ยทำไมมันถึงไม่ค่อยฮิตและเวลามันเก่งมันเก่งขนาดไหนนะครับ เราไปดูพร้อมกันกับ Sven EG Arteezy ในเกมนี้ไปดูกันเลยดีกว่าครับ ช่วงขายของตอนคลิปเดินนะครับ ก็ขอขายช่วงขายของตอนคลิปเดินแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะสำหรับใครท่านไหนนะครับที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์หรือบริการหรือธุรกิจใดๆนะครับที่อยากจะได้พื้นที่โปรโมทในช่วงนี้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะในทาง inbox นะครับคือที่ผ่านมาเนี่ยเรามีหลากหลายธุรกิจมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคลินิกทำฟันคลินิกกายภาพ เรามีลูกชิ้นด้วยนะครับหลายคนไม่ลืมเลยนะลูกชิ้นที่เคยมาโปรโมทครั้งหนึ่งนะครับแล้วรวมถึงที่มันตรงกลุ่มหน่อยอย่างเช่นแบบ gaming gear ต่างๆ หูฟังล่าสุดเนี้ยก็เข้าได้เช่นกันนะครับ มาเข้าเรื่อง Sven ในคลิปนี้กันดีกว่านะครับ Arteezy ครับเข้าเลนมาเจอ Lycan และ Tiny นะครับเกมนี้เนี่ยต้องบอกกันเลยว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างโอเคสำหรับ Sven เพราะว่ามีฮีโร่หลายตัวที่ Sven เนี่ยชนะทางนี้หน่อยนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันต่อไปในคลิปนี้นะครับหนึ่งในนั้นก็คือ Lycan นั่นเองเพราะ Sven เนี่ยเป็นฮีโร่ที่มี skill ปั๊มเกราะส่วนตัวทำให้ฮีโร่ที่เน้นกายภาพมากๆแบบ Lycan เนี่ยบางทีมันก็ตี Sven ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตอนนี้ครับ Arteezy ครับก็ยืนเลนได้ดีเลยด้วย damage พื้นฐานที่เยอะมาก และ skill stun ศัตรูได้นะครับ เมื่อกี้ครับ Storm Hammer นะ เป็นการโยน stun ใส่เป้าหมาย และมันจะ stun ทำ damage ตัวรอบๆได้ด้วยนะครับ เป็น stun หมู่วงเล็กๆ skill นี้นะ สมัยก่อนเนี่ย skill นี้เป็น stun เดี่ยวเลย แต่ก็ได้รับการปรับมานานและให้กลายเป็น stun หมู่นะ ก็เป็น skill ง่ายๆมากเลยคือกดเล็งปุ๊บก็จะปล่อยพลังลอยไปนะสมัยก่อนเป็นค้อนเลยชอบเรียกค้อน แต่เดี๋ยวนี้มันเหมือนเป็นก้อนพลังมากกว่า แล้วก็ชนเปรี้ยงเข้าไปแล้วก็ stun แล้วก็ตีต่อได้นะครับประมาณนี้นะ ทางนี้โอ้โหมี creep lane มากมายนะ <laughs> มาอยู่ตรงนี้ลากเข้ามานะครับ อันนี้เป็นเทคนิคของ carry เลยนะ เวลาศัตรูพยายามจะมาตัด creep เนี่ยหรือเราเนี่ยสามารถลาก creep ศัตรูเนี่ยมาเจอ creep เราหลังป้อมได้ทำให้ฮีโร่เขาเนี่ยต้องเดินตามเข้ามาครับและ Arteezy ครับ stun โดน 2 ตัวพร้อมกันนะเมื่อกี้และไล่ตี Lycan แบบสดๆเลยโอ้โหแล้วเปิด Warcry ไล่ต่อครับ skill 3ครับบวกเกราะและบวกความเร็วในการเดินวิ่งไล่ Lycan Lycan เสกหมามาบังทาง oh my god อย่างนี้ก็ได้ครับโดนหมาป่าบังทางไล่ไม่ทัน เอ้ยแต่เดี๋ยว Lycan มันยังอยู่ เดินหาต่อ จะไปไหนล่ะ ขอ stun อีกทีแล้วกัน ฟาด มีการรอล้าด้วยนะครับ กดหยุดเมื่อกี้ปุ๊บหนึ่งแล้วให้ Viper ยิงก่อนแล้วค่อยฟันเข้าไปนะเพื่อเอาตังค์นั่นเอง ได้ฆ่าไลแคนเฉยเลยนะครับจากการลาก creep มาตีหลังป้อม แล้วเขาวิ่งตามมาแล้วก็ stun แล้วสดตีไล่เลย มี support ไวเปอร์มาช่วยนะ สวยงามนะครับใน 2 นาทีแรก การออกไอเทมเริ่มต้นเกมนี้ก็น่าสนใจมากๆครับ Arteezy เนี่ยซื้อ Wraith Band มาแล้วเต็มชิ้นเลยนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเป็นสาย strength เนี่ยออก Wraith Band มันก็อาจจะไม่ได้คุ้มเต็มที่ แต่อย่างเกมนี้เนี่ยมันเป็นไอเทมตามสถานการณ์ได้เลย เพราะว่า Wraith Band เป็นของที่บวก armor ค่อนข้างเยอะในช่วงต้นเกมนะครับ ได้ armor 2ได้ agi 5เท่ากับได้เกราะอีก1เอามาแทงกับไลแคนในเลนอย่างเงี้ยดีมากนะ แล้วอย่าง Sven เนี่ยมันเป็นสาย strength strength เยอะอยู่แล้ว การบวก agi มันก็ทำให้ตีไวขึ้นนิดหน่อยนะซึ่งก็ไม่ได้เสียหายอะไรขนาดนั้นนะ แต่ก็ดึง creep มาต่อนะครับนี่ เล่น carry ครับยังไงก็ต้องเน้น last creep นะ ก็ยืนเล็ง creep หน้าป้อมเลย พยายามเลี้ยง creep ให้อยู่หน้าป้อมเรามากที่สุดนะ อย่าง Sven เนี่ยมันตีแรงมากอยู่แล้ว การ deny เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องยากเหมือนกันนะครับ ไลแคนเสกหมามันเนี่ยก็วิ่งไล่หวดหมาได้เลยนะ ถ้าฆ่าหมาได้ได้ตังค์เพิ่มด้วยนะ เนี่ย last creep เสร็จไล่ไลแคนต่อเนี่ยวิ่งไล่ทุบไลแคนนี่ตีหนึ่งและเปิด stun โยนใส่เลย มีไวเปอร์มาช่วยจิกครับ Arteezy วิ่งเปิด War Cry อีกรอบหนึ่งไล่ตีไปเลยนะโอ้โห ดุดันสุดๆนะฮะ skill 3เนี่ยทีเด็ดเลยเพราะบวก armor เยอะมากครับ แค่อัพเวลได้เนี่ยบวกเกราะถึง 6 ระหว่าง 8 วิที่ War Cry เปิดอยู่เนี่ยไลแคนนี่สดสู้ไม่ได้แน่ๆนะครับเพราะ armor Sven เนี่ยมันจะหนาเกินไปนะครับแล้วก็วิ่งเร็วเนี่ยค่อนข้างเห็นผลคือเร็วขึ้นพอสมควรเลย แต่ไอวิ่งเร็วเนี่ยถ้าอัพเต็มจะเห็นผลชัดกว่าเพราะว่าไอเวลได้มาแค่ 10%นะเวลสุดท้าย 22%เลย แล้วก็ใช้ mana นิดเดียวกดได้เรื่อยๆนะครับสำหรับ War Cry นะ ตอนนี้ Arteezy ครับได้เป็น Glove of Haste มาเร่ง attack speed ขึ้นมาอีก การที่เราตีเร็วขึ้นเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเหวี่ยงดาบเร็วขึ้นด้วยเวลา last creep อะไรเนี่ยก็จะง่ายนะครับ โอ้จริงๆเนี่ยจะบอกว่า Sven เป็น carry มือใหม่เลยก็ว่าได้นะ ผมว่าเป็นฮีโร่ที่มือใหม่เข้าใจง่ายสุดๆไปเลยอะตัวหนึ่งคือ skill มันโคตรง่ายเนี่ยปล่อย skill stun ช่วยไวเปอร์แต่ว่าไวเปอร์ตายอยู่ดีนะ skill นี่คือไม่มีความซับซ้อนเลยนะแต่ละอันนะ skill หนึ่งก็นั่นแหละจะฆ่าใครก็โยนไป skill 3ก็กดจังหวะไปไล่ฆ่าเขาหรือจังหวะวิ่งหนีก็ได้เพราะว่าทำให้วิ่งเร็วขึ้นถูกไหมเนี่ยเจอไทนี่มาก็ไล่หวดไปเลยนะ stat ต้นเกมดีมากส่วนใหญ่ Sven เนี่ยถ้าไม่โดนลุมเนี่ยคือแลกได้หมดเนี่ยไทนี่ครับ toss ไปแต่ toss ผิดตัวนะเหมือนจะ toss Sven ไปแต่เป็น toss creep ซะงั้นโอ้โหเนี่ย scroll creep ดีมากนะครับโอ้โห scroll creep อย่างดีเลย ไลแคนคือสู้ไม่ได้เลยนะ Arteezy เล่นหลัง creep ตลอดคือไม่ปล่อยให้ไลแคนเข้าใกล้ creep ด้วยซ้ำนะฮะ ไลแคนเรียกหมามา Arteezy ครับหนีล้าไปเลยนะและเวล4ครับใช้แต้ม skill 2แต้มอัพ skill 2มาแล้วนะครับ เกมนี้อัพ skill 2ไวนะ skill 2 Great Cleave นะครับเป็น skill ตีกระจายครับอัพมาเมื่อไหร่เนี่ย Sven ครับจะตีติด splash ทันทีนะด้วยความดาบใหญ่มหึมาของเขาเหวี่ยงดาบทีนึงโดนทุกตัวนะตอนนี้เนี่ย splash 50% นะถ้าอัพเต็มเนี่ย splash 100% คืออะไรคือ splash เท่า damage จริงเลย <laughs> ทุกตัวโดนเท่ากันหมดอะไรอย่างงี้นะอย่างแรงนะเป็น splash ที่แรงมากในเกมนี้ skill นี้เนี่ยเป็นจุดแข็งและจุดอ่อนของ Sven ในเวลาเดียวกันนะจุดแข็งก็คือมันทำให้ Sven เนี่ยฟาร์มโคตรเร็วนะเหมือนมี Battle Fury แบบติดตัวไปเลยอะ แต่ว่าแน่นอนจุดอ่อนก็มีเพราะว่าพอมันกลายเป็น skill 1 skill เนี่ยมันก็เลยทำให้ skill นี้เนี่ย มันคล้ายๆ skill ฟาร์มอ่ะมันอารมณ์เหมือน skill ได้เงิน Alchemist เลยตอน fight เนี่ยมันจะช่วยก็ต่อเมื่อเราตีศัตรูที่ยืนอยู่ใกล้ๆกัน แต่ว่ามันไม่ได้ช่วยบวก stat อะไรเรามากกว่านั้นนะเทียบกับพวก skill ดูดเลือดของ Lifestealer อะไรเงี้ยอันนั้นน่ะทำให้มันยืนตีกับฮีโร่เก่งกว่า อย่าง skill เนี่ย คือนั่นแหละข้อดีก็คือมันฟาร์มเร็วอ่ะอันนั้นเป็นหลักเลยนะ ผมว่า Sven ที่ไม่ค่อยฮิต patch นี้เพราะไอ้ skill นี่แหละเพราะบางทีมันมีฮีโร่ตัวอื่นที่ทำแบบเดียวกับ Sven ทำได้แต่ว่ามันมีข้อดีอย่างอื่นแนบมาด้วยแบบเมดูซ่าอะไรเงี้ยชัดเจนมากเทียบกับ carry คลิปที่แล้วเลยเมดูซ่าเนี่ยไอ้ Split Shot เนี่ยแทบจะเหมือนกับไอ้ Great Cleave นี้เลยนะยิงกระจายเหมือนกันอ่ะแต่เมดูซ่ามันมี skill งูช่วยขโมย mana มาเมดูซ่าอึดกว่า Sven อีกแล้วก็มีไอ้ Stone Gaze ด้วยนะครับ แต่แน่นอนสิ่งที่ Sven ทำได้ที่ carry ตัวอื่นทำไม่ได้ก็มีซึ่งเดี๋ยวเราจะเห็นตอนที่เขาอัพ ulti มานั่นเองตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงฟาร์มก่อนนะเปิดค้อน stun ใส่หมาป่าเลยคิดดูแล้วกันโอ้โหเอา Queen of Pain โผล่มาครับเวล6ด้วย Arteezy แย่แล้วครับโดนพิษ slow ครับวิ่งไม่ออกมี power tread ช่วยเพิ่มเลือดมี Rage Band เพิ่ม armor มี War Cry ด้วยก็เลยยังอึดอยู่วิ่งหนีเข้าป้อมมาได้นะวิ่งหลบจุกป่าเข้ามาเลยไวเปอร์โดนซัดแล้วครับทาง Arteezy ครับแอบหลังต้นไม้ยาวๆนะ แต่ยังไม่ warp นะยังไม่ warp ด้วยนะ ตัดต้นไม้แล้ววิ่งทะลุไปอีกป่าหนึ่งโอ้โหโคตรจุกจังหวะนี้เปิด War Cry เร่งความเร็ว Queen of Pain วิ่งตามมาด้วยครับ Arteezy ครับตัดต้นไม้อีกต้นหนึ่งและพยายามจะยืนนิ่งๆแต่ว่าก็โดนท้อจนได้นะครับไม่น่ารอดแฮะแบบนี้ทางไทนี่เนี่ยน่าจะมีตันแล้วด้วยครับ Queen of Pain ปาพิษแล้วตีรัวๆโดนฆ่าไปนะ <laughs> โดนตัว mid มา gank นี่ทำอะไรไม่ได้เลย Sven ในเลเวลนี้ อย่างไรก็ตามครับตอนนี้ Sven Arteezy เนี่ยเลเวล5แล้วมี skill ตีกระจาย3แต้มเนี่ยเวลาตี creep lane เนี่ยจะฟินมากนะครับดูจังหวะนี้นะได้ power tread มาแล้วเนี่ยตีเร็วขึ้นแบบง่ายๆนะครับ creep lane เยอะๆแบบนี้ดูดิฟาดฟาดดูเลือด creep นะครับเลือดทุกตัวลดหมดนะครับมันช่างรู้สึกดีจริงๆนะกับการเหวี่ยงดาบและได้ตังค์พร้อมกันหลายๆตัวแบบนี้ Sven เนี่ยคืออย่างนี้เลยนะยิ่งฟาร์มไวเท่าไหร่ยิ่งดีนะเป็นตัวที่ฝึกมือใหม่ฟาร์มได้ดีด้วยเพราะว่าเวลามันตีไว creep lane มันหมดไงและจังหวะนี้เจอหน้า Lycan เปิด God Strength ฟาดหน้าเลยนะคืออะไรนะ ulti Sven นะครับแปลงร่างเป็นตัวแดงนะครับบวก damage แบบมหาศาลนะครับเวลแรกเนี่ยโบนัส damage 120% นะครับอยู่ถึง35วิขึ้นนานใช้ได้นะอันนี้ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยมันโดน buff มาแล้วมันจะอยู่นานขึ้นกว่าสมัยก่อนๆแต่ว่าก็ cooldown แอบนานเช่นกันนะ Sven ตัวแดงเนี่ยตีโคตรแรงนะอย่างตอนนี้ damage 200 stun Lycan แล้วตีอัดหน้าไป Lycan โคตรเจ็บเห็นไหม Lycan คือยังไงก็สู้ไม่ได้นะทาง Arteezy ก็เปิด War Cry ไล่ตีต่อด้วยเอาวะไล่ตีต่อจะตายแล้วครับ Lycan จะตายแล้วครับ Arteezy ครับไล่ตามเข้าไปอีกทีเดียวอีกทีเดียวแต่ War Cry หมดไล่ไม่ทันนะครับ นี่แหละจุดอ่อนอันหนึ่งของ Sven นะคือศัตรูไม่ให้ตีนะและ Queen of Pain มาซ้อนตายเองด้วยโอ้โหเศร้าเลยเกือบหล่อแล้ว โดยความที่ Sven เป็นฮีโร่สาย strength นะครับเราเลยอยากได้ item บวก attack speed เยอะๆเราตีแรงมากใช่ไหมเราวิ่งเร็วด้วยแต่สิ่งที่จะหยุด Sven ไว้ก็คือเวลาแอนิเมชันในการหวดอ่ะมันจะหวดปุ๊บแล้วหยุดปั๊บนึงแล้วก็ค่อยหวดต่อได้อะไรเงี้ยมันจะเสียเวลาหวดไปพอสมควรนะอย่างเมื่อกี้จังหวะไล่ Lycan จะเห็นว่ามันก็ดูวิ่งเร็วกว่านะแต่สุดท้าย Lycan ก็เหมือนหนีออกไปพ้นอยู่ดีอ่ะ War Cry มันมีแค่แต้มเดียวด้วยนะฮะเพราะฉะนั้น Sven เนี่ยต้องการของแบบไหน Sven ต้องการทุกอย่างที่1เรื่องความเร็วในการโจมตี แล้วก็ 2 คือการโดนหยุดด้วยนะเอาจริง Sven มันต้องการอะไรเยอะนะ แบบเงื่อนไขเยอะกว่าจะไล่ตีคนได้ถนัดถนัด เพราะว่า skill 2 มันก็แค่ตีกระจายใช่ไหม แล้วทีนี้ ulti เนี่ยก็แค่บวก damage กลายเป็นว่าเหมือน utility มันอาจจะน้อยไปแบบตี slow คนก็ไม่ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับศัตรูนี่ก็วิ่งเร็วจี๊ดเลยเวลาเขาหนีเราอะนะ Arteezy ครับเนี่ยวิ่งเข้าป่ามาลึกเลย ฟาร์มไปสิตอนเนี้ยแล้วก็ได้เป็นหน้ากากดูดเลือด Morbid Mask มานะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ Sven ขาดไปเช่นกันนะคือ Sven ไม่มีอะไรดูดเลือดนะ จาก skill ก็ไม่มี เพราะฉะนั้นไอ้ Morbid Mask เนี่ยก็เลยค่อนข้างจำเป็น เพราะไม่งั้นเนี่ยเรา tank creep ไปเรื่อยๆเวลาฟาร์มเลือดก็หมดได้เหมือนกันทีนี้ Arteezy ครับเห็นเลนกลางว่างนะ ก็เลยจะวิ่งมารอเคลียร์เลนกลางก่อน เห็น Queen of Pain อยู่นะ ไม่รู้จะกล้าออกไปเคลียร์ creep หรือเปล่า มีการวิ่งมาดู rune 10 นาทีให้ทีมด้วยแล้วค่อยวิ่งกลับไปรับ creep นะครับ เลนบนก็ fight กันไปอ่ะทีม Radiant ได้ kill นิดหน่อยนะ Arteezy มายืนรับ creep เลนกลางก็ได้ตังค์คุ้มดีนะ เนี่ยยืนเล็งล้า creep เลย แล้วก็วิ่งเข้าป่าต่อทันทีนะครับ นี่เลยนะตีกระจายไป พยายามตี creep ที่เลือดเยอะที่สุดในแต่ละแคมป์นะ มันจะได้กระจายไปนะ แต่เอาจริงสุดท้ายเนี่ย สุดท้ายมันก็ตายพร้อมกันอยู่ดี เพราะว่าเรากระจาย100%แล้วนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเอาใหม่เอาตี creep ตัวไหนก็ได้นะโดนเท่ากันหมดนะฮะ เนี่ยวิ่งมาเปิด God Strength ตี creep ป่าก็ได้นะครับ เป็น skill เร่งฟาร์มได้เช่นกันนะเนี่ยหวด creep ป่าแรงขึ้นเนี่ยเราก็ดูดเลือดดีขึ้นด้วยนะครับ นี่เลยนะเคลียร์1 stack ได้ วิ่งเข้าหา creep Ancient ต่อเลยครับ และได้ Madness พอดีครับ ปรับ power trade เป็น int แล้วกด Madness หวดหวดหวดแป๊บเดียวเองอะ มาแล้ว Madness เนี่ยก็เป็น item ที่เข้ากับ Sven มาก เพราะสังเกตว่าตีโคตรแรงอยู่แล้ว แล้วพอมันเร่งความเร็วอีกเนี่ยโอ้โหได้ damage ต่อวิที่ดีโคตรๆนะครับ ข้อเสียของ Madness เวลาเรากดใช้เนี่ยมันจะใบ้เราแล้วก็ลดเกราะเราทำให้เราบางลงนะ อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันเวลาสู้ฮีโร่นะครับ แต่ถ้าสู้ creep เนี่ยไม่มีปัญหาหรอกนะ ก็หวดๆไปยังไงเราก็ตีแรงอยู่แล้วดูดเลือดได้ด้วย Arteezy ตอนนี้ก็เลเวล9แล้วครับ การอัพ skill เนี่ยหลังจากอัพ skill ตีกระจายเต็มเนี่ย ก็จะอัพ Warcry ตามขึ้นมานะครับ เพราะว่าอัพแต่ละแต้มเนี่ยมันได้ armor เพิ่มได้วิ่งไวเพิ่มเยอะเหมือนกัน และ cooldown น้อยลงด้วย เทียบกับอัพ stun เพิ่มเนี่ยซึ่งต้นเกมเนี่ยเราไม่ได้ใช้ stun ใครอยู่แล้ว เพราะว่าเราจะเน้นฟาร์มเป็นหลัก skill stun เนี่ยเลยสามารถอัพไว้หนึ่งได้ เอาไว้ใช้ในช่วงยืนเลน เอาไว้ combo ฆ่ากับเพื่อนในเลนอะไรเงี้ย สามารถทำได้นะครับ บางเกมเนี่ยอาจจะอัพมา 2 แต้มก็ได้นะ ถ้าเกิดสู้บ่อยหน่อย อัพมาอีกแต้มหนึ่งก็ได้ แต่อย่างเกมนี้เนี่ยมันเป็น pub game ด้วยเราจะเน้นฟาร์มอยู่แล้วนะครับ ก็นี่แหละอัพ Warcry มาได้เลย กด Warcry วิ่งจากป่าหนึ่งไปอีกป่าหนึ่งก็ได้ เพื่อเร่งความเร็วนั่นเองนะครับ ตอนนี้ครับมี support ช่วย stack ให้ Arteezy ครับวิ่งมารอฟาร์มต่อแล้วเริ่มหวดทันทีนะฮะ ฟาร์มวนเวียนไปในป่า Ancient ครับเลเวล10 และ Warcry อัพเต็มแล้วได้ armor เพิ่มถึง 15 นะครับ แล้วก็เปิด Madness หวด creep ต่อ Razor เลนบนเนี่ยก็เล่นดีอยู่นะทำ space ให้ดีมาก เหมือนจะชนะเลน Lifestealer ด้านบนด้วยนะครับไหนแอบดู net worth สิ โอ้โห ตอนนี้ Arteezy ครับเงินหนึ่งมาเลยนะ วิ่งเนี่ยพอฟาร์มป่าหนึ่งหมดเนี่ยก็ต้องวิ่งหาอีกป่าหนึ่ง โอ้โหและไอเทมเนี่ยก็มาอย่างไวนะแป๊บๆนี่จะขึ้นเป็น Echo Sabre ชิ้น 2 แล้วนะ ต่อจาก Madness นะครับ ซึ่ง Echo Sabre เนี่ยมันก็เหมือนไอเทมบวก Attack Speed ไกลๆชิ้นหนึ่งแล้วก็บวก stat เราด้วย และที่สำคัญคือ mana regen ด้วยนะ อันนี้ก็มองข้ามไม่ได้นะของ Sven นะ เพราะเราบางทีเนี่ย Warcry stun บ่อยๆเนี่ย Sven เนี่ย mana โคตรน้อยเลยนะเพราะเป็นฮีโร่สาย strength ที่เติบโต INT น้อยมาก เพราะฉะนั้นมี mana regen เพิ่มหน่อยเนี่ยก็ถือว่ามีประโยชน์มากนะครับ เนี่ยวิ่งจากป่าเข้าเลน Madness เร่งความเร็วหวดหวดหวดเอารอแป๊บนึงเฉลี่ยเฉลี่ย damage หน่อย และจังหวะนี้ระหว่าง Arteezy ครับฟาร์มฟาร์มอยู่เนี่ยก็มีเรื่องมันเกิดขึ้นครับ ตีไม่กี่ที creep เลนตายทั้ง wave เลย และระหว่างจะวิ่งเข้าป่าครับ ไปจ๊ะเอ๋กับ Witch Doctor Arteezy ครับกด stun กดกอเต็งแล้วไล่หวดเลยนะ Witch Doctor ครับพยายามวิ่งหนีแต่ Sven วิ่งโคตรไววิ่งไวกว่าเยอะครับเปิด Warcry กับ Madness พร้อมกันอ่ะ Witch Doctor ตายไปเลยนะ Lycan เข้ามารุมตี Sven แต่ Sven armor โคตรหนา Lycan ตีไม่เข้า Arteezy วิ่งหนีออกมาครับ Maledict หมดแล้วด้วยนะครับเนี่ยดูดิ Sven ครับวิ่งหนีออกมาได้เฉยเลยครับ Lifestealer พยายามวิ่งไล่มาด้วยแต่ Sven ก็ยังวิ่งไวอยู่เปิด Warcry อีกรอบแทง creep ป่า Lycan ได้ชิวๆแล้วก็ตีสวนหน้าไป creep ป่าแตกอีกได้ตังค์เพิ่มมาอีกเป็นร้อยเลยนะ โอ้โหช็อตนี้ยังโหดนะครับคือจะเห็นว่าถ้าเราไปเจอ support ที่แบบเมื่อกี้อย่าง Witch Doctor เนี่ยเขากด stun มาแล้วอะไรเงี้ยเขาไม่มีแล้วไง cooldown แล้วไงก็คือ Warcry วิ่งไล่ตบแบบมันๆนะนี่มันเพิ่งช่วงกลางเกมด้วย support ก็เลยยังไม่ได้มีของโยกเราขนาดนั้นนะทำให้ Arteezy ครับตอนนี้ได้ Echo Sabre มาแล้วนะครับการตีเบิ้ลจังหวะแรกเนี่ยโคตรโหดนะครับเพราะเรากด God Strength ด้วยอย่าลืมนะกด God Strength damage บวก200แล้วตีเบิ้ลปับๆอย่างเงี้ยโอ้โหเป็น burst damage ที่รุนแรงนะครับวิ่งมาเลนล่างครับรอเพื่อนมาด้วยมารุม Lifestealer แน่นอน ไม่ใช่เว้ยมาตี creep <laughs> โอ้วิ่งมาแอบหลังป่ามีเพื่อนตามมา2ตัวเหมือนจะ gank ออกไม่ฟาร์มนะฮะ ก็จะเห็นว่า skill Warcry เนี่ยเป็น skill ที่มีประโยชน์มากนะครับเราก็เลยจะอัพ talent อวยหน่อยอย่างเช่น talent เวล10เนี่ยบวกได้เวลา Warcry ถึง3วินะครับกด skill 3เนี่ยอยู่นานขึ้นยังไงก็ดีนะนี่ครับ stun Witch Doctor ครับหวดหวดเรียบร้อยได้ kill ไปอีกนะ คือเป็นฮีโร่ carry ที่สามารถ jam fight ได้เรื่อยๆไปด้วยแล้วก็ฟาร์มไปด้วยนะมีประโยชน์มากคือเราจะเห็นแบบคนเล่น Sven ที่เล่น carry ที่เป็นสายแบบช่วยเพื่อนก็จะมีการ warp ซ้อนมีการอยู่ดีๆวิ่งวนมาข้างหลังกด stun อัดหน้าแล้วก็เต็งฟาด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 อะไรเงี้ยก็สามารถทำได้เช่นกันไม่จำเป็นต้องแบบสิงอยู่ในป่าอย่างเดียวนะครับ และแน่นอนครับหลังจากช็อต action เมื่อกี้ก็วกกลับมาที่ creep ป่ากลุ่ม Ancient ครับฟาร์มต่อครับเวลาหาที่ฟาร์มเนี่ยพยายามโฟกัส creep ป่ากลุ่ม Ancient เยอะๆเพราะว่ามันได้ตังค์ได้เลเวลเยอะกว่า creep กลุ่มอื่นนะทางนี้เลเวล14แล้วนะครับเล่นแบบนี้เนี่ยเวลจะไวด้วยสังเกตเลเวลนะ Sven เวล14แต่ว่าไอทีมศัตรูเนี่ย Queen of Pain เวล12แล้วก็ Lifestealer เลเวล11เองนะครับนี่แหละคือจุดเด่นมากๆของ Sven นะเวลาเราเร่งฟาร์มได้เนี่ยเลเวลเราเนี่ยก็จะนำด้วยพอเลเวลเรานำเนี่ย stat เราดีกว่าแต้ม skill เราเยอะกว่าอะไรเงี้ยมีผลเหมือนกันนะครับในเกมนี้นะ เอาจริงช่วงต้นเกมเนี่ย กลางเกมอย่างเงี้ยบางคนบอกว่าเลเวลมีผลมากกว่าเงินอีกด้วยซ้ำนะครับรวมถึงตัว support ด้วยเช่นกันนะ Arteezy เนี่ยฟาร์มยับยับเลยจนตอนนี้เนี่ยใกล้จะได้ blink แล้วนะครับคือสังเกตการออกไอเทม Sven เนี่ยมันจะชิ้นไม่ใหญ่มากเห็นปะคือ Madness เนี่ยราคาถูก Echo Sabre ก็กลางๆแล้วก็ blink เนี่ยก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่ราคาแบบกลางๆเช่นกันนะครับมันจะไม่ได้เป็นแบบเหมือนพวก hardcore carry ที่อย่างเช่นเมดูซ่าอย่างเงี้ยออก Manta Skadi เงี้ยชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยกว่าจะได้เนี่ยแต่ Sven เนี่ย17 นาทีเนี่ยมีของเล็กๆ3ชิ้นแล้วนะทำให้ Sven เนี่ยเอาจริงในมุมนึงมันก็ fight ได้เร็วกว่า carry พวกนั้นนะครับ พอได้ blink มาทันทีครับวิ่งมา smoke กับเพื่อนเลยครับ Sven เปิด blink นี่หวดใช้ได้นะครับ blink มาหวด2ทีด้วยไอ Echo Sabre วิ่งอ้อมมาครับไทนี่ครับให้เพื่อนจัดการไป Sven เห็นไทนี่ตายวิ่งอ้อมหลังมาต่อนะครับจะมาดูตัวว่ามีตัวไหนมาซ้อนหลังอีกยืนรอแป๊บหนึ่งนะครับทางนี้ทีม Radiant คนอื่นดันป้อม mid Arteezy ครับนิ่งมากครับและเห็น Queen of Pain มาจากนี้กอเต็งมาแล้วกอเต็งเตรียมมาแล้ว blink อันหน้า Queen of Pain stun แล้วหวดหวด Queen of Pain หายไปเลยนะหวดแป๊บเดียวเองนะประมาณ3ทีแล้วมีซุดช่วยผ่าโอ้โหอย่างเถื่อนเจ้านี้ไทนี่ warp มาโอ้ Sven แย่เหมือนกันโดนไทนี่เอาล้านทอสไลแคนลุมตี Arteezy ครับเปิด Warcry วิ่งเหนียวมาแต่โดน Maledict สาบอยู่ก็เลยตายนะ โอ้โหได้ฆ่า Queen of Pain แต่ตายคืนแฮะจังหวะนี้ Lifestealer วิ่งไล่เรเซอร์ต่อและเรเซอร์โดน Infest ระเบิดตายเหมือนกันนะ เฮ้ยจังหวะนี้ทีม Dire มันเอาเฮมันซ้อนกันดีนะครับทีม Radiant ตายหมด3ตัวเลยนะ carry mid offlane เลย เกมยังค่อนข้างสูสีครับในตอนนี้ Arteezy เกิดมาครับรีบฟาร์มต่อครับวางมาด้านล่างเปิด Warcry เร่งมาแล้ว blink มาหวด stun ใส่ creep หมาป่า Lycan หายหมดเลยนะครับและไล่ตี creep golem Lycan ด้วยนะครับเนี่ยจังหวะไล่ตี creep สังเกตการเดินตีเดินตีเดินตีนะแบบจริงจังมากนะคลิกเดินคลิกตีแบบชัดเจนจัดๆเลย golem เกือบตายแล้วนะ Sven ยังหวดอยู่และ Lycan ครับจับ creep ตัวใหม่นะเพื่อไม่ให้ golem แจกเงินนั่นเอง เป็นเทคนิคของไอ้หมวจับ creep นะถ้าเกิด creep จะตายเมื่อไหร่เนี่ยให้รีบจับตัวใหม่ตัวเก่ามันก็จะตายไปเองแบบไม่แจกตังใครอะไรเงี้ยนะครับ นี่ครับเคลียร์ creep แล้วไปเจอ Witch Doctor เห็น vision พอดีในวอร์ดอ้าวเสร็จสิรอ cooldown blink แป๊บนึงและมาแล้วเอาไม่ต้อง blink แล้ววิ่งมาหวดเลยมีนิกช่วยอยู่ Queen of Pain เข้ามากด stun ใส่ Queen of Pain แทนนะครับแล้วก็วิ่งหนีมาก่อนนะ Arteezy อาจจะกลัวว่ามีเพื่อน Queen of Pain ตามมาอีกก็เลยถอยมาก่อนทางนี้ด้านบน Lycan ได้ฆ่า Viper ไปแล้ว ทาง Sven ครับ ping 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 Queen of Pain อีกทีนึงจะมาดักฆ่ากันหรือเปล่าวิ่งอ้อมขึ้นมานะครับ และวิ่งออกไปพร้อมนี่ครับมีการปักวอร์ดด้วยนะเผื่อเจอ vision แต่ไม่เจอนะ Queen of Pain blink หนีไปแล้ว Sven ไม่มีปัญหาครับ blink เข้า creep หัวต่อหัว splash มันโอ้โหเอาแล้ว Queen of Pain โผล่มาตัวนี้ได้ไงเนี่ย Arteezy เปิดกอเต็งเลยอะเอาแต่ Queen of Pain blink หนีไปแล้วนะครับ <laughs> เอาเปิดกอเต็งฟรีนะเอาไปฟาร์ม creep ก็ได้ไม่เป็นไรตอนนี้มีพรสวรรค์ talent เนี่ยลด cooldown แล้วด้วยนะครับลด cooldown เวล15นะ ก็ทำให้ไอ้กอเต็งเนี่ย cooldown เหลือเท่าไหร่เนี่ย110วิ อันนี้ลดแล้วใช่ไหมก็ยังนานอยู่ดีนะเนี่ย อยู่35วิ cooldown 110วินะฮะโหแต่ก็ยังดีนะยังดีกว่าไม่ลดไง ระหว่างเพื่อนเล่นเลนอื่นกันไปครับ Arteezy Sven ก็ยังคงทำ creep แล้วฟาร์มนะครับอยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้นะเคลียร์ creep เลนเข้าไปตลอด แล้วก็วิ่งเข้า creep ป่าตลอด เปิด Madness หัวต่อนะทำแบบนี้วนไปนะ net worth ของทีม Radiant เนี่ยสังเกตว่าตัวอื่นไม่มาเลยนะเรเซอร์กับซุดเนี่ยค่อนข้างจน แต่ Sven นี่อย่างรวยนะครับเป็นคนเดียวที่แบกตังค์ทั้งทีมอยู่ก็ว่าได้นะเนี่ยโอ้โหแล้วฟาร์ม creep ป่า blink มาฟาร์มอีกกลุ่มหนึ่งตี splash ฟาบฟาบอย่างฟิน เล่น Sven เนี่ยฟินนะเวลาฟาร์มเนี่ยบอกเลย แต่ว่าระหว่างฟาร์มอยู่นั่นเอง ทีม Dire ไปเอา Roshan กันและไลซิลเลอร์ครับได้ Aegis ไปแล้วนะครับ เกมเริ่มเสียเปรียบนิดหน่อย แต่ตราบใดที่เรายังรวยอยู่เนี่ย ทีมเราเนี่ยก็จะยังมีหวังนั่นเองนะ Arteezy เนี่ยมีการเปลี่ยนไอเทมนิดนึงนะ เมื่อกี้เขาคิวเป็น Black King Bar ไว้ อุ๊ย แล้วกอเต็งมาตีป้อมเลยนะ ว้าว ทีม Dire เปิด Fortify เลยนะครับ คืออาจจะเดาว่าทีม Dire มันอยู่ด้านโซนบนๆกันเพราะ Roshan เพิ่งตายไง นี่ครับตีป้อมจะเอาป้อมเลย ไทนี่วิ่งมาทอดเข้าไปข้างใน Sven ไล่ตีเลยมีเพื่อนมาช่วยพอดีนะ ไทนี่โดนไปไม่กี่ทีจะตายแล้วโอ้โหแล้วตี splash ใส่ creep อัดด้วยนะ มีเลเซอร์วิ่งมาแล้ว Arteezy ครับ blink มาตบ Witch Doctor ทีเดียวตาย เรเซอร์วิ่งไล่เข้าไปต่อแต่ Sven ไม่ตามเข้าไปแล้ว <laughs> Sven ถอยมาแล้ว Queen of Pain มาไล่ซุดพอดีเลย Sven วิ่งมา save ซุดนะ Queen of Pain Sonic Wave ไปทางนี้ Sven เข้ามาแล้วหวด Queen of Pain สองทีตายนะ โอ้ ถอยมาจังหวะอย่างดีนะมาเจอ Queen of Pain ก่อน God's Strength หมดพอดีได้ใช้อย่างคุ้มเลย Echo Sabre เมื่อกี้ โห damage อย่างแรงนะครับหายไปเลยนะ แล้วว้ามาเลนบนฟาร์มต่ออย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับคือ Arteezy มองว่าเกมนี้เนี่ย Black King Bar อาจจะไม่ได้จำเป็นมากแล้วเพราะว่าไอ้ stun ทีม Dire มันมีแค่ 2 อย่างคือมีของ Witch Doctor กับ Tiny ที่เป็น support นะ ก็เลยจะไปออก Assault Cuirass เลยนะเอา armor มา tank Lycan กับ Lifestealer นั่นเองครับ ให้ยืนแบบยืนแน่น ๆ ไปเลยนะ โดยความที่มี blink ครับระหว่างฟาร์มอยู่เนี่ยก็ได้กดเงินเล็กๆน้อยๆตลอดครับเนี่ยฟาร์มอยู่ Witch Doctor เดินเข้ามาใน vision Sven blink อัดครับ stun แล้วหวดหวดหวดตายไปแล้วนะครับ <laughs> โอ้โหมันเร็วมาก ถ้าเป็น support นี่ยังไงก็หายนะเวลา carry ฝั่งตรงข้ามมี blink อะไรเงี้ย รับมือยากมาก ทางไวเปอร์ครับเหมือนจะ warp รอดกลับบ้านมาได้ด้วย และนี่เลยครับมาแล้วครับ Assault Cuirass นะครับจริง Sven ก็ชอบไอเทมชิ้นนี้มากนะคือ 1 มันแพงด้วย มันคุ้มกับสล็อตนะ แล้วก็ได้ตีเร็วได้เกาะ และลดเกาะศัตรูด้วยนะทำให้เราตีแบบเข้าหนักขึ้นด้วยเวลากด God's Strength หวดคนเนี่ย ทางไทนี่กับเลเซอร์ครับมาโผล่ตรงนี้เลเซอร์โดนไล่ข่วนมากๆ Sven มีการแวะตีมังกรก่อน <laughs> เลเซอร์ตายไปแล้วนะ Arteezy ฟาร์มมังกรอยู่นะมังกรตัวใหญ่ครับยังไม่ตาย Arteezy มีการวิ่งออกมานะเหมือนจะมาช่วยเพื่อนหรือเปล่านิกครับเปิดหนามใส่ Queen of Pain จะโดน stun หรือเปล่า แต่ Queen of Pain blink หนีไปแล้วนะ Arteezy เนี่ยก็เลยตี creep lane แล้วก็พอมองไปแล้วเนี่ยศัตรูหนีไปแล้ว ก็เลยวิ่งกลับไปปิด job นะ blink กลับไปเก็บมังกรตัวเดิม 24 นาทีกว่าผ่านไปป้อม tier 1 mid ของทีม Dire ยังอยู่เลยนะครับ Arteezy วิ่งมาตีทีม Dire ไม่ให้ด้วยซ้ำเปิดอมตะป้อมขึ้นมา โอ้โห อะไรกันเนี่ย ทาง Sven ตอนนี้มี talent บวกเกราะเพิ่มอีกทำให้ Warcry บวกเกราะอีก 10 นะครับ ตอนนี้ armor โคตรเยอะนะคือ Assault Cuirass ตัวเปล่าๆเนี่ยก็ armor เยอะจะแย่อยู่แล้ว Warcry นี่บวก armor 25 ให้เพื่อนทั้งหมดนะครับ เพื่อนรอบๆทุกคนได้เกราะเพิ่ม 25 นะครับ Lifestealer อะไรแค่นี้ดีไม่ดีตีใครไม่เข้าเลย armor เยอะขนาดนี้และอุ้ยนิกไปดัก Queen of Pain สำเร็จ Sven กอเต็งมาหวด 2 ที Queen of Pain ล้มไปเลยนะ สวยจัดครับจังหวะนี้ ต้องการแค่จังหวะแบบนี้เท่านั้นแหละนะครับสำหรับ Sven นะ แล้วก็ smoke ไล่หาตัวอื่นต่อด้วยนะครับนี่ครับนิกเดินหามาแล้วอุ้ยซูดผ่า map ให้เจอหลายตัวเลย Sven ครับวิ่งตามขึ้นมาโดนไทนี่ตานิดหน่อยแต่หวด Lifestealer ครับหวดไปเลย Lifestealer สู้ไม่ได้อยู่แล้ว damage ทีละ 500แถมหวดเร็วชิบเป้งนะครับ Lifestealer ตายไปเลยนะครับแล้ว blink มาตรงหวด Lycan ต่อด้วย Lycan warp กลับไปแล้ว Sven ครับขอตี Witch Doctor 2ทีตาย Lifestealer ครับโดนนิก stun Sven ตีตีตีแล้ว stun ต่อนิกด้วยเป็นไงล่ะ Lifestealer ก็ตายแล้วโอ้โหไฟนี่หวดอย่างมันก็เต็งหมดแล้วแต่ยังหวด support ได้อยู่ไทนี่ก็ตายไปอีกตัวหนึ่งนะ โอ้โห ดีงามจัดๆนะได้ Queen of Pain แล้ว smoke ต่อแล้วเจอพอดีอ่ะ โอ้โหแล้ว Sven เมื่อกี้กอเต็งอย่างคุ้มนะฮะแล้ว Arteezy ตัวเนี้ยได้เป็น Aghanim Shard มาด้วยเลยนะครับทำให้ Warcry เนี่ยไม่สามารถถูกถอดได้และเป็น passive bonus armor อีก 7 ให้เพื่อนรอบๆ คือกลายเป็นว่าเนี่ย creep อย่างเงี้ยได้อาโอ้โหเดี๋ยวนะ Assault Cuirass กับ Warcry ติด Aghanim Shard เพิ่ม armor แบบ passive 12 หน่วยนะครับ แค่ creep ก็อึดชิบหายแล้วตอนนี้ <laughs> อึดมากแล้วนะตอนนี้ creep เนี่ยโอ้โหแล้วเปิด Warcry อีกบวก25เป็นเท่าไหร่อะ37 บวก armor ให้เพื่อนทุกคน 37 ไม่แปลกถ้า Lifestealer จะตีใครไม่เข้านะครับ เจอ Sven แบบออก armor จัดๆแก้ทางสุดๆ จาก fight เมื่อกี้เนี่ยก็เลยทำให้ทีม Radiant เนี่ยเริ่มได้เปรียบมานิดหน่อยเลยนะครับ เป็นการ fight ที่แบบทะลุ Aegis ด้วยอ่ะคือ Lifestealer เมื่อกี้ตาย 2 รอบไปเลยนะครับ Queen of Pain เนี่ยก็ไม่ได้มา fight ด้วยซ้ำในตอนท้ายนะแต่ตอนนี้ครับทีม Radiant ครับมีการตั้งหลักใหม่นิดหน่อย Sven Arteezy เนี่ยฟาร์ม item ชิ้นต่อไปแบบไม่หยุดเลยนะ net worth เริ่มดีดมากขึ้นตอนนี้ 17,000แล้วเทียบกับ Lycan กับ Lifestealer 14,000กับ 13,000ทีม Radiant เริ่มได้เปรียบนิดนึงและ fight กันต่อเนื่องครับเมื่อจังหวะนี้ครับมารวมตัวกันที่แม่น้ำนิกวิ่งไปทำ vision นะ ปักวอร์ดไปจังหวะนี้เห็นศัตรูเต็มเลยนะเปิดหนามเลยนะ Witch Doctor โดน stun นะเรเซอร์วิ่งไปไล่ Witch Doctor เลย Witch Doctor กด skill ซ่อนตัวแต่เจอนิก stun Arteezy blink มาตามช่วยตีนะ Witch Doctor ตายไปแล้ววิ่งไล่มาต่อ stun Lycan แต่ติดลิงเก้นและเปิดก้อเต็งแล้วนะนี่เลยนะ damage บวกเยอะจัดไล่ต่อ Lycan วิ่งวิ่งเร็วมากหนีไปแล้วไอ้ไทนี่เนี่ยวิ่งเร็วเหมือนกันโอ้โหไทนี่วิ่งเร็วชิบเป้งเลย Lifestealer มันอยู่ข้างในแต่ไทนี่เนี่ยโดนเลเซอร์ไล่ตายอยู่ดีนะ Lifestealer ออกมา Sven หัวต่อแล้วมีการวิ่งล็อกหลบ Sonic Wave นิดหน่อยด้วยโอ้โหไม่หิวนะไทนี่ buyback มาครับตบ creep Lycan ตายแล้ววิ่งหนีมาก่อนนะ มีการมาตั้งหลักใหม่เล็กน้อย warp กลับไปฟาร์มต่อเลยนะเอากอเต็งมาหวดทีเดียว creep ตายทั้ง wave แบบนี้นะเพราะว่าถ้าเราทนอยู่ไปเมื่อกี้กอเต็งหมด damage เราจะเบาลงอย่างชัดเจน ซึ่งก็ไม่ได้คุ้มขนาดนั้นที่จะอยู่แบบยื้อ fight ต่อแล้วนะไปทำอย่างอื่นดีกว่ารอ ulti cooldown กลับมาใหม่ดีกว่า เล่นเกมกดดันศัตรูต่อครับ Sven ครับมายึด outpost เสร็จปุ๊บกด Warcry ตีป้อม tier 2ครับ Madness ตีอย่างรัวนะครับ damage เนี่ยไม่แรงมากนะเพราะเราไม่มีกอเต็งและทั้งตัวเนี่ยมีแต่ของบวกตีไวไม่มีของบวก damage เลยนะแต่ก็ยืนหวดแบบรัวๆนั่นแหละจนได้ป้อมไปเลยนะฮะ หลังจากป้อมแตกครับ Sven Arteezy ไม่หยุดเพียงแค่นั้นครับเอาจอไปดูในป่าตัวเองแป๊บหนึ่งและ Witch Doctor ครับโดนทีมเขาเก็บไปนะ Sven ยืนรอหน้าบ้านเลยครับและรอจังหวะเปิดกอเต็งวิ่งขึ้นไปตีบ้านแล้วนะครับหวดป้อมแบบมันๆปาบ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 โอ้โหป้อมเราไปครึ่งหลอดแล้วตีเร็วมากครับป้อมจะแตกและไทนี่ต้องว้ามากันเลยครับทาง Sven ครับโดนไทนี่เอา Lance Toss ลงมาตีป้อมต่อจนป้อมแตกและยืน warp กลับบ้านเฉยเลยครับคือน้องเพนทำอะไรไม่ได้เลยนะแบบงงๆปล่อย Sven กลับบ้านมานะ <laughs> คืออะไรแล้วทีม Radiant ที่เหลือเนี่ยก็กันบ้านได้และฆ่า Lycan ไปด้วยนะครับ Lycan เนี่ยจะทำตัวเลียนแบบ Sven แต่ว่าทีม Radiant เนี่ยพร้อมกันมากกว่านั่นเองนะครับกลายเป็นป้อม tier 3ด้านบนแตกไปแล้ว 30 นาทีผ่านไปเนี่ย Sven ก็ได้อัปเกรดไอเทมชิ้นใหญ่ขึ้นมานะครับเปลี่ยนจาก Mask of Madness เป็น Satanic นะครับแน่นอนว่าเสียความเร็วในการโจมตีไปนิดหน่อยแต่ว่าโอ้โหสิ่งที่ได้มานี่คือคุ้มค่ามากทั้งเลือดเพิ่มได้ strength เพิ่มเท่ากับว่าเวลากด God Strength เนี่ยจะได้ damage เพิ่มอีกมากเลยด้วยนะครับแล้วก็ดูดเลือดแบบสุดๆไปเลยแบบโอ้โหไม่มีวันตายแล้วตอนนี้ Satanic กับ Assault Cuirass รวมกันนะทีม Radiant นี่ยืนรอแบบตั้งกำลังกันรอบๆ Roshan เลยตอนนี้การเงินนำขึ้นมาเป็นหมื่นแล้วนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ที่ Sven หมดเลย โดยความที่ป้อมเลนบนแตกไปแล้วเมื่อกี้น่ะการขึ้นบ้านก็เลยง่ายขึ้นครับทีม Radiant ครับ smoke วิ่งขึ้นบ้านเลยฮะและ Sven เปิด God Strength เข้าไปหวดปาปั๊บหัวไทนี่ splash หา Queen of Pain ตายคู่ไปแล้วนะครับเป็นการเปิดแบบตกกระจายสุดๆนะโอ้โหจังหวะเดียวนะแตก2ตัวนะ อะไรกันเนี่ยโอ้โหมันเกิดขึ้นเร็วมาก เร็วเกินไปทางนี้แล้ว barrack บนแตกหมดแล้วนะ Sven ครับ blink มาหา Witch Doctor ต่อ Witch Doctor ซ่อนตัวแป๊บเดียวโดนเลเซอร์ตีตายไปนะนิกก็มารุมด้วยนะ โอ้โหแล้ว Sven ครับกอเต็งยังอยู่ครับ damage บวก500กว่าตีป้อมแป๊บเดียวแตกตี barrack ต่อ Warcry บวกเกาะ37ตอนนี้ armor รวมกันเกือบ70คืออะไรครับเนี่ย armor 69นี่คืออะไรฮะ ป้อมแตกหมดแล้วครับ barrack แตกหมดแล้วฮะตอนนี้เหลือแค่เลสเลอร์กับ Lycan โอ้โห ทีม Radiant ครับเล่นกันเนี้ยบด้วยนะครับมีการกลับมาคุมป่ากันนิดหน่อยครับคุมพื้นที่รอบ Roshan Sven ตัวนี้อัปเกรดไอเทมอีกชิ้นหนึ่งได้เป็น Butterfly มาทั้งชิ้นเลยนะครับโอ้โหบ้าบอจัดๆนะฮะคือตอนนี้ agi เยอะจัดตีไวตีแรง armor หนาทุกอย่างคือแบบโหดอภิมหาโหดขั้นสุดและ talent เวล25ก็มาบวก God Strength damage มากขึ้นตีทีละ800แล้วนะ blink มาไล่ Witch Doctor เลยฮะตอนนี้เจอไทนี่โยนนิดหน่อยและเซเลอร์พยายามตีแต่ตีไม่เข้านะไม่ต้องห่วงนะตีสวนไปเลยนะนี่วิ่งไล่ตีคืนโดน stun นิดหน่อยไม่เป็นไรนี่ยิง stun ใส่ครับแล้วฟาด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 และซิลเลอร์ครับโดนนิกตันต่อตายไปแล้วนะไทนี่ก็โดนซุดผ่าตายไปอีกโอ้โหเถื่อนจัดทางนี้ Sven ครับหันมาทาง Lycan blink มาแล้วตี Lycan 3ทีตายนะฮะ อะไรวะเนี่ย godlike ไปแล้วนะตัวสุดท้ายคือโนเพนก็ไม่รอดนะครับเจอซูดกับไวเปอร์ไล่ไปทีมไว้แบบชิวๆนะฮะเอา damage จาก God Strength ครับมาหวดบ้านต่อป้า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 โอ้ ไม่จบก็ยังไงอยู่ตอนนี้ แล้วมันเกิดขึ้นเร็วมากคือแป๊บเดียวอะจากประมาณ 20 นาทีไปปลายถึงตอนนี้ 33 นาทีเนี่ยกลายเป็นว่าอยู่ดีๆก็ตบทุกคนตายหมดตบบ้านทุกอย่างแตกหมด และตี Ancient เลยนะครับและนี่แหละคือพลังในการฟาร์มของ Sven นะครับ ชนะไปได้อย่างสวยงามนะ โอ้โห เห็นแบบนี้ต้องเอาไปเล่นบ้างแล้ว และนี่ก็คือ Sven โดย EG Arteezy นะครับ ผู้เล่น carry ระดับตำนานที่ถึงจะดู drop ไปบ้าง แต่ก็ยังคงฝีมือและ rank ที่สูงมากๆไว้อยู่ดีนะครับ และเกมนี้นี่ก็โอ้โหแบบฟาร์มเร็วจัดเต็มหวดอย่างแรงนะครับ ถึง damage รวมนี่จะไม่เท่าซุดก็ตาม เพราะซุดเนี่ยมัน damage เฟ้ออยู่แล้วนะ Sven นี้ช่วงต้นเกมฟาร์มป่าเยอะแล้วก็ออกมาช่วยหวดในช่วงหลังๆด้วยนะครับ ก็นั่นแหละนะครับ เป็นแนวทางที่ดีนะ อย่างที่บอกไปคือ Sven นะผมคิดว่าเป็นฮีโร่มือใหม่ที่ดีเลยเพราะมันเล่นง่ายนะครับ แล้วก็เนี่ยออก blink ออกอะไรเนี่ย เกมนี้ก็สามารถออกของตาม Arteezy ได้เลยนะ มีชิ้นหนึ่งที่ว่าเกมนี้เขาไม่ได้ซื้อคือ Black King Bar นั่นเอง ซึ่งในบางเกมเกมอื่นเนี่ยอาจจะจำเป็นถ้าเกิดทีมศัตรูเนี่ยมี stun เยอะกว่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้นะครับ และอย่างที่พูดไปในต้นคลิปเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะว่าตอนนี้คิดยังไงบ้างกับ Arteezy นะกับ Sven นะ Arteezy จะได้แชมป์ Major นี้ได้ไหม หรือ Sven จะมีคนเล่นหรือเปล่านะก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย ขอบคุณที่ดูมาจนจบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ เราจะได้กลับมาเจอกันในคลิปหน้านั่นเองนะฮะ แล้วเจอกันตอนที่คลิปหน้าออกมานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ